ครับผมเลิกงานเรามาดูแปลงผักกันเนาะแปลงผักครับผม แปลงผักแปลงผักแปลงผัก ต้นหอม ป๊าดต้นหอมต้นใหญ่ มีผักกาด อันนี้มะเขือ มะเขือยาว ผักชีดอก นี่ มะเขือเหี่ยวแล้วมะเขือต้นมะเขือ อันนี้ต้นมะเขือเหี่ยว เหี่ยวมากที่ทำงาน เป็นผัก ที่ทำงานครับผม หลังที่ทำงานเรา ปลูกไว้กินผักปลอดสารพิษครับ